สวัสดีค่ะ อยู่กับเวลากับอัญญานะคะ วันนี้ช่องของอัญญามีอะไรให้ทำบ้างคะ
ก็จะเป็นช่องรีวิวเกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยง พวกการดูแลสัตว์เลี้ยงค่ะ ช่องของเวลามีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ก็จะเป็นช่องเล่นเกมกับอัญญานะคะ แล้วก็เป็นรีวิวสัตว์เลี้ยงที่บ้านหรือรีวิวของต่างๆ เช่น อันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เป็นตุ๊กตาถักอะข้างในก็จะเป็นนุ่นนะคะ
ซึ่งราคาก็ 100 กว่าบาทนะคะทุกคน
นี่ ใช่
แล้วก็ของเราเสื้อไหมพรม
นี่
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ เพราะว่าซื้อมานานแล้ว
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
ก็แชร์ก็ subscribe
ตุยตุยน้องคือคักกับอัญญาทูดาสองพี่น้องด้วยนะคะ
ในนั้นคือเขาได้นะ
บ๊ายบาย
บายบา ย